หนาวติ หนาวบ่ ฮะ คือนอนตุ้มผ้าคักแน่แท้ จะกินข้าวยัง กินข้าวยัง คือซักอันพยกงาปานอันจิกกินข้าวแท้ ปานลูกนกลูกกาแท้นี่ โอ้ คือมาสบายแท้นี่เฮ้อ มึงมาแอบลักกินนะ ไป ไปเอาน้ำจงน้ำจิ้มมา เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
ตาใหญ่ซื่อๆ ขี้เกียจตำน้ำจิ้ม กินน้ำจิ้มนี่แหละ เฮ็ดหยังนี่ โอ้ กับข้าวคุณเธอ เทละแม่น้ำจิ้มหั่น
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
โอ้ย เออ ทำเวียกทำงาน เทน้ำตรงน้ำจิ้มนี่ ผักซื้อมากินกับก๋วยเตี๋ยว แล้วพัดลมเปิดให้ใคร
เจอให้เขาไง
เออ ไปเทใส่จานน่ะล่ะ
<laughs>
หมูเบิ่งตาม้าตาเรือ
ยังไม่ได้เทเลย
ทำไมต้องแปดหลอดด้วย
กดหนึ่งหลอดเปิดไม่ได้ยิน
มันไม่น่ารักเห็นไหมนะ
หนึ่งหลอดเปิดไม่ได้ยิน
ฮะดิ มันบาปแล้วนะ เป็นอะไร ยศใส่เจ้าของไง
ไม่ได้หยดใส่เขา
ยศใส่ไผ่
หยดใส่กางเกง
ฮั่น เบิกมันปิดมาฮอดพี่พี่
นั่น เห็นบ่เห็นบ่
กระโพดซะ
นั่นแหละ
เว้าก็ยาก ดื้อก็ดื้อ เว้าก็บ่ฟัง
เปิดนั่นแหละ เว้ากับไปหูเรื่อง
อืม เลียเข้าไปสิบนิ้วละหัน อืม เสียงดังกรอบเลย
กระดูก
บ้า ผัก
เสียงกระดูก
มึง มึง เอา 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 สิยืดขึ้นไปฮอดสองเมตรผู้บ่
ถ้ามันยาวสองเมตรก็ยืดอยู่
ปานเจ้าของฮอด
ทอดก่อนเพื่อน
อืม คือสิแซ่บลูกคักนะคุณอ่ะ อืม เอาเบิ่ง คำเบิ่งเยอ
ม้วนม้วนม้วน
เอาม้วนเข้าไป ได้บ่ อืม แซ่บบ่บรรยะบรรยังเลยพู้น เบิ่งพู้น เว้าบ่ได้ละ เต็มปากเต็มคำ เคี้ยวอุ้ยตุ้ยอุ้ยตุ้ยอยู่พู้น เอา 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 เข้าบ่ปาก เอา ลมปากบ่ คำบักใหญ่บักตี อืม สามารถจริงๆ เอา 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 หายใจใหญ่ซะอีก เอา พับกระดาษไปไหน
อิ่มละ
พักยังเหลืออยู่เลย หมูก็ยังเหลือ ซี่มาอย่าง
เพิ่นกินไงเพิ่นกินเยอะ
หืม แม่นบอก
แล้วมาดูตอนเช้านะคะว่ามันหมดแน่ๆ มันไม่กิน
หืม เหลือน้อยเดียว
คนหน่อยเดียวอะไรเพิ่นบอกเหลือตั้งเยอะ
เหลือนิดเดียว กินไปอันนี้แล้วนั่นลูกนะ หมูกองนั้นลูกจัดการหมดแล้วนะเนื้อหมูนะ กินเยอะก็ยอมรับมาเหอะ
เมื่อกี้ยังบอกเหลือเยอะเลยพอเขาบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นก็กินหมดโอ๊ยไม่เหลือน้อยแล้ว
<laughs>